การทำสมาธิได้เนี่ย บวกกับ การได้สดับในคำตถาคตถึงเราจะยัง ไม่ได้เป็นอริยบุคคลขั้นใด ได้สดับนะหนึ่งนะสองทำสมาธิได้และสมาธิที่ทำได้ต้องบริบูรณ์ บริบูรณ์ เชี่ยวชาญชำนาญ นะจะขั้นใดก็ได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป อันไหนก็ได้ขอให้ชำนาญแล้วกันในการเข้าการออก ได้โดยไม่ยากไม่ลำบากและไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละถึงกระทำกาละกายแตกทำลายก็ยังไม่เสื่อมดำรงอยู่ในสมาธินั้นได้ คติที่เขาได้ก็คือเทวดา ตามกำลังสมาธิขั้นที่เขาได้ และเมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว พระองค์ก็บอกว่าเทวดานั้นจะปรินิพพาน นะ ดังนั้นเขาจะพัฒนา ความเป็นอริยบุคคลในภพหน้าที่เป็นเทวดา ภพหน้าที่ไปเกิดเป็นเทวดาผู้เจ้าจะเรียกเขาว่าเป็นภควโตปนสาวโกเรียกว่าเป็นส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค แต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ แต่คุณมีคุณสมบัติตรงนี้แล้วล่ะ ได้สดับในคำตถาคต แล้วทำสมาธิได้ นะ